งานออนไลน์ค่ะ ใครนี่ไอ้สัสกะลี่ไอ้มึงต้องการอะไรอีนี่ก็ขยี้กูจังไง ก่อนให้พ้นรัฐบาลชุดนี้ไอ้
อย่าจนตรอก
ดึงตูด
เลยนะเนี่ย แต่ไม่ลาออก
ขวดได้ กูบ้าไอ้สัตว์
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะชะนี
สวัสดีค่ะ
threesome ลุงเป็นที่อะไรไม่พูด
เอา เอาชื่อรายการเหรอ
เออ
เอาเหรอ เอออ่ะไปเอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะชะนี
สวัสดีค่ะ
ตรีซัม
threesome เออ
ใดๆวันนี้คือเทปแรกของเรานะคะ ขอแนะนำก่อน ชะนี threesome ก็คืออย่าคิดไกลนะคะคำว่าชะนี threesome ของเราแปลเป็นแบบไทยๆบ้านเราก็คือสามสาว
เมาหมอย
เมามอย
เด็กไม่ต้องดูนะคะ ลากพ่อกับแม่มานั่งฟังด้วยจ้า
ใช่
ไม่ คือ คือ คือใครรับได้รับ ใครรับไม่ได้ก็มึงก็ไปดูช่องอื่นไอ้สัส ทางจ้าจ้าจ้า ไป อย่ามาดูช่องกู เออ
มึง มึง มึงหายเปล่า
ไม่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  มึงอย่าไปบอกว่าไอ้เหี้ยน้ำแต่มึงต้มเมื่อกี้อะ
วันนี้เทปแรกของเรานะคะ เราจะมาแนะนำมันก่อนว่าใครเป็นใครกันบ้างนะคะอ่ะเริ่มจาก
เซนค่ะ
มึงเป็นใคร กูเป็นแซน
ชื่อเซนนะคะ น้องเซน เป็นใครหรอ
เอาหัวนมออก
เซนมึงมึงทำอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
มึงมีอาชีพอะไรมาบ้าง
เหมือนคนเหมือนคนไปละทางไอ้สัตว์นั่งกันสามคนคือไปละทาง
ชื่อเซนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนเซอร์ด้านโซเชียลมีเดียมา marketing นะคะ
นี่เลยไม่ ไม่ไว้หน้าใครเลยมึงอะ ทุเรศอาเซน one two three
ชื่อเซนนะคะเอาไป ชื่อเซนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซเชียลมีเดียฟรีแลนเซอร์นะคะ ก็ทำในเรื่องของการตลาดออนไลน์ค่ะ แล้วก็รับดูแลในเรื่องของเพจของธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์เซนดูแลทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็น content creator เป็น copywriter ด้วย
จะบอกอีกอย่างนะคะว่าน้องเซนเนี่ย นอกจากจะมีความสามารถทางด้านทางโลกออนไลน์แล้ว นางยังเป็น sexy model ด้วยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
sexy lady เออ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 อย่างเงี้ย
จบยัง จบยัง
เอาต่อไปต่อไปต่อไปนะคะ คนนี้ที่เห็นรื่นเริงครื้นเครงอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างกายค่ะ ตอนนี้อายุสิบแปดนะคะ
กูไปสูบบุหรี่ดีกว่า
Two thousand years later.
กายเองนะคะกายกูเป็นใคร
ข้างกายไง
มึงเป็นใคร
มึงก็บอกอาชีพมึงกายอีนี่
ตอนนี้นะก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ มีสินสอดให้เช่าแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Maxim Unisex ซึ่งทำให้ผิวเงางามนะคะ น้ำหอมฟีโรโมนทำให้ผัวติดผัวหลงผัวไหลอืมผัวหลงมาก
เออว่าแต่สินค้า
ตอนนี้มีผัวหรือยังไม่มีค่ะ
สาบาน ไอ้ที่มันเดินหาว่าคืออะไรวะ ผีบ้านผีเรือนอะผีปู่ย่าไอ้สัส
เขาเขาเป็นแฟน เขาเป็นแฟนที่เขาไปเยี่ยมช่องคลอดกูแล้วแค่นั้น ไปเยี่ยมเฉยๆเด็ก
เขาก็อาจจะแบบ
เด็กอย่าดูลูกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ดู
เขาห้ามยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุไอ้สัตว์ดูเลยมึง
ค่ะ
ดูเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวน้อง
ดูเลยเดี๋ยวเปิดให้มันไหลไหลไปดูดูเลยดูเลย
อ่ะทีนี้เซนี่ไปแล้ว ข้างกายไปแล้ว และอีนี่คือใครคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ทำไมกูต้องทำสวยเลยวะนั่นนะกูโป๊ะตั้งแต่แรก
เอาใหม่ อ่ะ มึงชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยนะคะ
ไอ้เจนุ้ยมึงทำงานอะไรนะ
Dropship e-commerce
อีคอมเมิร์ซ
ใช่ทำงานทำงานออนไลน์ค่ะ
ขายอะไร
ลูกค้าก็คือจะโทรผ่านเข้าเข้ามาในในของเราใช่ไหมคะ คือจะผ่านบริษัทเราเนาะ แล้วก็เราก็จะติดต่อ staff ให้ไปแบบ ไปตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตาม
จับอะไร
ใครใครกะลี่ไงมึงต้องการอะไรอีนี่ก็ขยี้กูจังเลยดับกะหรี่ค่ะ ตามโรงแรมค่ะ เป็นบ้านเราค่ะ โอเคไหมคะ มึงเอาสาระดิเขายังไม่รู้อาชีพกูเลย มึงไปแล้วมึงไปไกลแล้วไกลแล้วพอกูตั้งต้นมาขายไอ้เหี้ยไปไกลเลย ไม่ตอนนี้นะคะ ก่อนที่โควิดจะเข้าเนาะเปิดร้านเหล้าเปิดบาร์แต่ส่วนใหญ่ก็กินเองอะ <laughs> จริงๆแล้วคือเป็น artist เป็นดีไซเนอร์ค่ะ เป็นวาดรูป เป็นช่างสัก เป็นช่าง paint ทำหมด
แต่ละคนก็จะคิดว่าอีเจนุยนะคะ เป็นกรีนะคะ แต่จริงๆมันก็เป็นจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ มันต้องได้ตังค์ดิ แต่ของกูนี่ book โรงแรมให้ผู้ชายว่าแบบกูอยากได้เขาใช่ไหม
อีฟรีใช่ไหม
มันก็ฟรีอยู่แล้วอะโห
เอาเอาเป็นว่าสิ่งที่เราพูดให้ฟังนะคะ นั่นคืออาชีพก่อนโควิด ปัจจุบันอาชีพระหว่างโควิดคืออะไรเซน
ระหว่างโควิด
เกาะผัวเกาะแม่กินอะกูนั่นแหละไอ้เหี้ย
ในช่วงโควิดคือเซนเซนก็ทำออนไลน์มาตลอดไงเซนก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่แตกต่างมากจากช่วงที่ยังไม่เจอโควิด
อืม
เพียงแค่ว่าบางงานอย่างเช่นเซนถ่ายแบบใช่ไหมคะมันก็จะมีการ cancel บ้างโอเคขาดรายได้ไปตรงนั้นแต่ไม่เป็นไรก็ยังมีงานอื่นทดแทน
มึงจะเอากันผ่าน ห้าจี ไม่ได้
อ๋อหนูก็เข้าใจแล้วมันก็แบบ
ใครใครหลีต้องหยุดก่อน
อืม
เออ
คือคือเราทำออนไลน์มาหลายปีแล้วค่ะเซนทำออนไลน์ตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยปัจจุบันนี้เซนอายุยี่สิบแปดปีเซนทำออนไลน์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มหอนแล้วเริ่มหอนแล้ว
สิบ สิบเจ็ดปีนะคะ
เริ่มคัน ไม่ไหวแล้ว
สาระเริ่มมา สาระเยอะนะเหมือนบางทีกูเยอะเหมือนกันนะ
มึงโบท็อกกูหมดอ่ะ
นั่นแหละอะแล้วทุกวันนี้ล่ะคะพวกเธอล่ะ หลังโควิดเอ้ยไม่ใช่ก่อนโควิด
อันนี้ก็กอบผัวกินมึงเพิ่งเล่าให้กูฟังเมื่อเช้ามึงกอบผัวกินอยู่มาสองเดือนแล้วไอ้สัตว์กูได้ยินกูได้ยิน
ใช่กูเกาะผัวกินแล้วทำไม
ก็ทำไงทุกวันนี้กูเกาะผัวเก่ากิน
เออ กูยังเกาะผัวตัวเองกินอ่ะมึงเกาะผัวใครก็ไม่รู้กิน
อีมาข้ามโสด
เขาไล่มึงมึงก็หน้าด้านไม่ไป
สบาย เอาไอ้ความอยู่รอด ไอ้ survival ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ไปดิไอ้เหี้ยแอร์ฟรีหนึ่งแล้วค่าน้ำค่าไฟกูไม่ได้เสียสัตว์ข้าวฟรี
ถ้าโควิดแล้วไม่มีพี่ไม่มีที่ไปนะให้ไปเกาะผัวกิน
จริง
จริง
ตายแล้ว
แต่ไม่ใช่แบบผัวที่โดนผลกระทบโควิดด้วยกันนะคะพากันลงเหวเข้าไป
อืม
อืมก็ต้องหมายถึงว่า
ก็สู้อ่ะ
ก็คือต่างคนต่าง support กันนั่นแหละคำว่าเกาะผัวกินของเราก็แค่เล่นมุกไปงั้นๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ต้องทำงานช่วยกันอะไรทำได้ทำ
ใช่ คือ เราเราทำงานกันหมดแหละที่พูดให้ฟังเนี่ยโจ๊กบ้างจริงบ้างแต่เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่
เออ
อืม
ไอ้เหี้ย
ถึงแม้ว่าจะเจอผลกระทบโควิดยังไงเราพวกเราก็ยังหาเงินกันอยู่ยัง
ยังทำงาน
ใช่แล้ว
เออ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนด้วยเออทุกคนที่นั่งชมกันอยู่เนี่ย
คือ มันเรียนมันมันเรียนรู้หมดทุกอย่างเว้ยจากคนที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็น
เขาเรียกว่าเราได้ปรับตัวกันเยอะมากหลายคนเนาะที่แบบเออละเฮ้ยเลยลมในช่วงที่ยังไม่เจอวิกฤตโควิดพอเจอวิกฤตโควิดหลายคนที่ไม่เก็บตังค์หันมาเก็บตังค์หลายคนที่เออละเหยเลยลม
อืม ใช่ เออกูก็ยังไม่เก็บตังค์กูเก็บตังค์ไม่ได้เฮียกูต้องใช้
ก็เริ่มกลับมา แม่ก็แบบคนที่อยู่รอดเออเนี่ยเซนก็แบบเฮ้ยถึงเราจะอยู่ออนไลน์มาตลอดแต่เราก็ยังปรับตัวนะคะเรา
โคตรไฟไฟจริงๆ
อืม
จากปีที่แล้วซึ่งกูใช้เงินแบบฟูฟ้าวหรูหราหมาเห่าว่า ไอ้กูใช้ตังค์แบบกระมิดกระเมียดแบบ
มันทิ้งผู้ชายผู้ชายที่เขามีตังค์เขาเลี้ยงแล้ว อยู่ๆก็ทิ้งไปเอาคนหล่อ
มึง อีอีเรื่องที่ฮิตอยู่ตอนนี้
หล่อ
วันทองอ่ะกูเลยกูทิ้งขุนช้างแล้วกูไปเอาขุนแผน
เออ
สัตว์กับหมามากอะซึ่งแบบ กูติดขอโทษกูติด
งง คือถึงถึงแม้ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ยังทำงานเรายังเป็นผู้หญิงที่แกร่งอยู่ยังสู้อยู่กับทุกอย่าง
อ่ะจากจากจากดี
เอาสาระเอาเอาเอาเข้าท่อนสาระละซีเรียสละ
เออจากจากดีไซเนอร์มานั่งเรียน trade อะชิบหายนั่งดูกราฟนั่งเฝ้ากราฟกันสามวัน
อันกูนักธุรกิจอยู่ๆมาขายของเฉย
เอาก็ธุรกิจมันก็ขายก็ถูกมึงอะไรของแม่งมึงวะ
เอาไม่เห็นต้องขายของวะวะ
กูจากจากไม่เคยมาเก็บเงินแบบห้า ห้าร้อยพันอย่างเงี้ยกูเก็บทีหนึ่งหมื่นแสนอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ห้าร้อยพันกูต้องเอา
มีสินค้าชิ้นเดียวขายรถ ขายทอง <laughs> ขายแหวนขายสร้อยขายหมดเลย
ใคร
ไม่ขาย reuse ได้ไงมึงเข้าใจป่ะไอ้สัส มึงอันนั้นคือมันติดตัวมึงเข้าใจว่าแบบเป็นสินทรัพย์ที่แบบ
รถขายแล้วขายเลยใช่ไหมรถขายแล้วขายเลย
เออ เออ
เอ ขายได้ขายแล้วขายอีกได้
เออ reuse อีสัตว์แม่งเวียนกันเข้าไปเวียน
หลีคือ หลีคือ reuse asset
ใช่
ใช่แล้วกูถามก่อนว่ามึงผ่านอะไรมาแล้วบ้าง
ไงให้กู
ผ่านไปแล้วกี่ไมล์
อูเซาท์แอฟริกากี่ไมล์ จริงมึง ไกลนะ ไกลนะ การไกล
การไกล
การไกล วันนี้เราได้ศัพท์ใหม่
ไม่ ไม่ไม่ไม่เราเราต้องคิดการไกลอีเจเราต้องคิดการไกลเราเป็นผู้หญิงสวยเก่งแกร่งฉลาดเราต้องคิดการไกล
แม่ลูกค้าทักมาส่งต่างประเทศไหม
มา เออ เออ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  รออีกแป๊บหนึ่ง
เงินเข้าค่ะ เงินเข้ารัวๆกระเชียง
เงินจริงๆอ่ะเงินเงินเข้ารัวๆคือคือ ช่วงโควิดอ่ะทำให้ทำให้เราได้เห็นเลยว่าอะไรที่มันเคยแน่นอนอ่ะมันก็ไม่แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
คือหลายอย่างเปลี่ยนไปมากในช่วงโควิดไม่ไม่ว่าจะคนแบบตกงานอะไรเยอะแยะมากมายบางคนถึงขั้นแบบเฮ้ยไม่มีจะกินอ่ะคือจากคนที่มีจะกินอ่ะไม่มีจะกินอย่างอย่างตัวกายเองอ่ะกายหารายได้ได้แบบเดือนหลายหลายหลายแสนเลยนะแล้ววันหนึ่งมาเหลือศูนย์บาทอย่างเงี้ยจะต้องมาเกาะหัวกินอ่ะคือไม่ได้อ่ะเป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานอ่ะ
เออ เฮ้ย อย่า give up เว้ย ในช่วงที่ทุกคนเดือดร้อนกันหมดอะ
อืม
นึกออกปะอย่า give up พยายามหาทางอะไรก็ได้ที่ ที่ให้มันมีทางไปอ่ะ ทุกคนแม่งแบบ fucked up กันหมดเว้ย ทุกคนแบบ
แต่จริงๆแล้ว
เดือดร้อนกันหมด
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายเรามีทางไปนะ
ใช
ส่วนตัว่เซนเชื่ออย่างนั้นนะ
เอาตัวให้รอดไปวันๆก่อน
ใช่
ใช่ ณเวลานี้คุณอย่าไปคิดถึงอนาคต
คือ อะไรก็ได้ คือตอนนี้มีกินไปวันๆก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าอย่าอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไร้ค่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่มีหนทาง
ใช
ใช่ กิ่นไปวันๆก่อนให้พ้นรัฐบาลชุดนี้ไอ้
อย่าจนตรอก
ตู่
เลยนะเนี่ย แต่ไม่ลาออก
ขอได้ กูไปตัด
จะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะดูไร้สาระแต่เราเป็นผู้หญิงที่มีสาระ ชนีตรีซ้ำช่องนี้นะคะชนีตรีซ้ำถึงแม้จะดูเหมือนกับว่าไม่มีสาระแต่จริงๆเราทุกคนมีสาระกันทั้งหมด น้องเซนนางแบบสุดสวยเซ็กซี่ของเราผู้ทำการตลาดออนไลน์ทั้งโลกโซเชียลมีเดีย ข้างกายนะคะในฐานะนักธุรกิจแล้วก็เจ้าของแบรนด์ Maxim Unisex ซึ่งผิว
กูขอโทษกูเบรกมือ
ผิวกูสวยได้ขนาดนี้ก็เพราะสินค้าของกู
tie-in ก็มา
ถ่ายคลิป
มึงเดี๋ยว สินค้ามึงเพิ่งออกมายังไม่ถึงเดือนไอ้สัสเอ้ยมึงมึงโฆษณาโคตรเวอร์เลยเลย
แต่มึงอย่าพูดมึงอย่าพูดเซนมึงใช้แล้วผัวผัวยังไงนะ
ผัวเลียเท้าค่ะ
ผัวเลียตีน
กูทาวันนี้ผัวไม่ดี ตีนตบหน้ากูเลยไอ้สัส
น้องเซนนะคะเป็นนางแบบคือ ทั้งโลกอีคอมเมิร์ซเนี่ยสามารถจ้างนางได้ทำคอนเทนต์เก่งมากแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่สามารถถ่าย photoshoot ได้หมด
ช่วงนี้รับงาน limit นะคะ
อืม
ตัวแกเองก็นักธุรกิจถึงแม้ว่ามันจะกระทบโคตรโคตรกระทบเลยจากรายได้หลายแสนต่อเดือนเหลือศูนย์บาทจนต้องเกาะผัวกินค่ะไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตฉันเลยแต่มันก็เกิดขึ้น
อืม จริง
รับเงินยิบย่อยไม่เคยมีค่ะรับหนึ่งรับทีหนึ่งหลักหมื่นหลักแสนนะคะ
ตอนนี้ร้อยบาทก็เอาตอนนี้อย่างอีเจนุ้ยเนี่ยมันก็ปรับตัวนะคะถึงแม้ว่าก่อนช่วงก่อนช่วงโควิดมันก็มีงานเยอะแต่ตอนนี้มันแม่งไม่มีงานเลยมันไปนอนที่โซฟาบ้านผู้ชายที่เขาไล่มันออกจากบ้านแล้วมันก็ไม่ไปเพราะมันหน้าด้าน
ใช่มันเขาจ่ายเงินไล่ออกจากบ้านเลยนะไล่จ่ายเงินให้แบบ Can I pay you for you go away <laughs> มึงกูบอกไม่ไม่เอาไม่ไปเฮียกูตัวมึงกิน
มันตื่นนอน
มันปลุกกูตื่นด้วยถุงเท้าที่ใช้แล้วสัตว์เอ้ยสัตว์กับมากเลยไม่พอแม่งถ่ายลง story มาก
แล้วจะบอกให้ว่าพวกเราสามคนนะคะเป็นชะนีสายฝอซึ่ง type ของเราก็จะเป็นฝอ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 
เดี๋ยว
Next level คือนิโกเท่านั้นค่ะไม่งั้นมันไม่แน่งไงมึงเถียงถ้าแบบเอาฝรั่งจนกลวงแล้วคือ
สำหรับ
next level คือแบบเราต้องแบบเล่นของใหญ่ของดัง
แม่ รถไฟเข้าไปได้เป็นขบวนของมึงอะ
มึงเสียงแอคโคต้องเข้าหนึ่งอะโว้ โห โหในความโหวงของกูโว้
สำหรับคลิปต่อไปเราก็จะมีอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็จะเป็นในเรื่องของ สิบแปดบวกยี่สิบบวกยี่สิบห้าบวกอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมีคำพูดที่แบบว่า
เลือดบวกค่ะ
<laughs> ไม่ อีกดอก
เลือดบวก
เหมือนบอกแหละยิ่งบอกยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุใช่ไหมดังนั้นก็ดูด้วยวิจารณญาณคือ
จะจะบอกว่าช่องของเรานะคะชะนี threesome ที่มีสามสาวสุดสวยแกร่งและแข็งแรงอย่างสามคนของเราเนี่ยค่ะดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองร่างกายของตัวเองยังไงให้ดูสวยดูเปล่งปลั่งทั้งที่อายุมันก็สามแล้วนะอ่ะ จะสี่แล้วนะโอเค
กูไม่บอกอยู่ตัวเองเออสัตว์
ช่องนี้นะคะติดตามกันไปมีสาระแน่นอนเพราะ อีคอมเมิร์ซนักธุรกิจสายอาร์ตซึ่งพวกเราทุกๆคนนะคะมีความแข็งแกร่งต่างกันมีมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ต่างกันแล้วก็มีความมีสาระที่คนละเลเวลกันด้วยนะคะน้องเซนสาระจะประมาณสิบนะคะส่วนส่วนแต่ไกลเองเนี่ยสาระน่าจะประมาณเจ็ดแต่อีเจนุ้ยนะคะติดลบ
ใช่ค่ะ ติดลบค่ะไอสัตว์เอ้ย กูไม่มีเหี้ยหรอกไอ้เหี้ยกูใส่โบบะ
ก็
โบบะเข้าหนึ่ง
เรียกได้ว่าสาม character นะคะสาม character แล้วก็เราก็มีอะไรที่แตกต่างกันทั้งการใช้ชีวิตบุคลิกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ยังไงก็ฝากติดตามด้วย <laughs> ว่าเป็นผู้ดีในที่ไม่ได้จริงๆเออ
ความผู้ดีของมึงอยู่ไหนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะติดตามเราด้วยนะกับชะนี threesome ค่ะ
เฮ้ย
เออเอาเอาใหม่ ชะนี threesome ค่ะแล้วก็ bye โอเคนะ
เออ
มึงจะ behind the scene ไปลงยูทูบได้ไหม
ไม่กูกูไม่ชอบเหี้ยอะไรอย่างนี้ไงมึงเข้าใจป่ะเหี้ยมันดูแอปอะ
มันดูเหมือนคนอื่นเกินไปเราเอา
แล้วมันยังไง
ธรรมชาติไปแล้วไง
เอาจะเอายังไง
ก็จบไปแล้วไงเมื่อกี้
อ่ะ
เออก็จบไปละเออเรื่องแม่งไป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 ปิดแล้วไปไป
เดี๋ยวเอาเอาจบอีกที
ไอสัตว์เอ้ย พวกแม่ง